สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระอังคารค่ะ ซึ่งดาวพระอังคารนั้นได้โคจรผิดปกติมาหลายเดือนกันเลยทีเดียวนะคะ มีการโคจรเดินวิปริตมานานก็ส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีเลยค่ะ ครั้งนี้ดาวพระอังคารจะทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนนะคะ เรามาเช็คกันเลยว่าแต่ละลัคนาราศีนั้นจะได้รับอิทธิพลอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงที่ดาวพระอังคารทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดาวพระอังคารนั้นคือดาวเจ้าเรือนวินาศและเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็ได้มีการโคจรผิดปกติ โคจรวิปริตนั่นเองค่ะ ซึ่งการที่ดาวพระอังคารโคจรผิดปกติในครั้งนั้นนะคะ ก็อาจจะส่งปัญหาจุกจิกใจ เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่รักหรือกับครอบครัวก็เป็นไปได้รวมไปถึงการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่ม การมีหุ้นส่วน การมี partner การมีคู่ค้าคู่สัญญาแบบนี้อาจจะเกิดผลกระทบหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการแบ่งผลประโยชน์ต่างๆนานานั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายงานหรือบางคนมีความลับมีปัญหาบางอย่างที่ซุกซ่อนอยู่ใต้พรมมีเรื่องที่ต้องถกเถียงที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้เกิดความวุ่นวายเพราะดาวพระอังคารนั้นยังเดินไม่ปกติมันจะส่งผลทำให้จิตใจหรืออารมณ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงที่ผ่านมานับตั้งแต่พฤศจิกายนนะมันจะมีความแปรปรวนนะคะหรือว่าหงุดหงิดง่ายรวมไปถึงจะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นอาจจะมีเกณฑ์ขัดแย้งขัดใจกับคนใกล้ตัวก็เป็นไปได้ค่ะหรือถ้าเป็นเรื่องในความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะเกิดรักลับๆเกิดขึ้นนะในช่วงที่ผ่านมาแต่พอเข้าวันที่สิบสองมีนาคมปีสองพั ห้าร้อยหกสิบหก ไปจนวันที่ เก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดาวพระอังคารจะทำการยกเข้าสู่ราศีมิถุนค่ะ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกดุมภะของดวงชะตานะ แล้วในช่วงปลายเดือนมีนาคมก็จะมีการโคจรสลับเรือนกันกับดาวพระพุธด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะชัดเจนเลยสำหรับชาวพฤษภคุณจะมีบทสรุปเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน บทสรุปหมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณจะได้เงินมาไหม หมายความว่าคุณจะได้เสียเงินไหมเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น อะไรที่ยังไม่ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็จะได้ตัดสินใจ อย่างเช่น โอเค ตัดสินใจดาวบ้านเลยอ่ะ อย่างเช่น โอเค ตัดสินใจลงทุนแบบนี้ค่ะ หรือโอเค ตัดสินใจร่วมหุ้นกับคนนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนหุ้นหรือเปลี่ยนทีมทำงานก็ได้นะคะ มันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เคย เอ่อ ทำงานเป็นทีมกันสามคนนะคะ คนที่ชื่อ A B C อย่างนี้แล้วกันเนาะ แล้วพอมาช่วงที่ดาวพระอังคารทำการโคจรยกย้าย อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งถอนหุ้นออกไป เหลือแค่ A กับ B หรือว่า C ออกไปอาจจะมี เอ่อ คนที่ชื่อ Z เข้ามา แบบนี้ก็ได้ค่ะ คือมันจะมีเกณฑ์สับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของคนทำงาน เพื่อนร่วมทีม หรือแม้แต่ลูกน้องบริวารนะคะ แต่ว่ามันจะมีบทสรุปที่ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะ และชาวลัคนาราศีพฤษภคะ โอกาสทางการเงินของคุณก็จะดีมากขึ้นด้วยนะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินลับๆ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนที่อายุมากกว่าคุณ หรือใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการ เอ่อ รับเงินแบบ เขาเรียกว่ารับเงินแบบสีเทา เงินใต้โต๊ะ เงิน เงินพิเศษค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นไปในเชิงสีเทาซะมากกว่า อย่างเงี้ย ชาวลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่จะได้รับมานะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ข้องเกี่ยวกับเงินสีเทาตรงนี้นะคะ มันก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากใครบางคนแบบลับๆ หรืออาจจะได้ เอ่อ รับการช่วยเหลือด้วยความเสน่หาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีพฤษภคะ ท่านใดที่มีคู่รัก มีแฟน มีครอบครัวนะคะ ช่วงนี้จะได้คู่ที่เกื้อกูลหนุนนำกันดีมากนะ มีเกณฑ์ที่จะสนับสนุนชักนำนำพากันและกันไปสู่ความเจริญ ไปสู่ความก้าวหน้านะคะ แต่ว่าจะต้องมีความใจเย็นมากขึ้นนะ เพราะอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ทะเลาะกันหรือมีปัญหาหงุดหงิดขุ่นข้องหมองใจกันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ในช่วงที่ดาวพระอังคารโคจรมาอยู่ในเรือนกดุมภะ มันก็มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องใช้จ่ายเงินด้วยเช่นกัน มันไม่ใช่ว่าจะได้รับมาเพียงอย่างเดียว คุณอาจจะเจอกับของเสียของพัง คุณอาจจะต้องใช้เงินไปทำอะไร เอ่อ หรือว่าไปลงทุนอะไรบางอย่างแบบนี้ก็ได้ คือมันจะมีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายเงินก้อนออกไป หรืออาจจะไม่ใช่เงินก้อน มันเป็นจ่ายทยอยจ่ายไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะดาวพระอังคารเนี่ยก็จะให้ทั้งคุณและโทษต่อเจ้าชะตานั่นเองค่ะ ดาวพระอังคารถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของดวงชะตานะคะ เมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนกดุมภะแบบนี้ คุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของผลประโยชน์ของตัวเองให้ดี จะเจรจาเรื่องผลประโยชน์ เรื่องค่าตอบแทน เรื่องเงินเงินทองทอง ก็ต้องอาศัยความระมัดระวังและรอบคอบให้มากขึ้น ไตร่ตรองให้ละเอียดถี่ถ้วน จะได้ไม่ถูกหลอกถูกโกง หรือว่าถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ และเงินที่ชาวลัคนาราศีพฤษภได้รับมานั้น มันก็อาจจะเป็นแบบเบี้ยหัวแตกก็ได้คือได้มาแล้วก็ต้องมีจ่ายตรงนั้นจ่ายตรงนี้ มันไม่ค่อยได้เหลือเก็บ ไม่ค่อยได้เหลือออม แบบนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่การเงินเนี่ยก็คือว่ายังมีรายรับเข้ามานะ แต่เพียงเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะยังไม่นิ่งเท่าที่ควรอย่างไรก็ตามสมัยก็ต้องขอแนะนำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกคนทุกท่านได้จัดทำ เอ่อ แผนทางการเงินนะคะ ควรจะมีการวางแผนนะคะ ก้อนไหนที่จะต้องเก็บออม ก้อนไหนที่จะต้องเอาไว้จ่ายค่าเล่าเรียนลูก ก้อนไหนที่จะเก็บไว้ท่องเที่ยวหรือชำระหนี้ มันต้องจัดสรรปันส่วนให้ชัดเจนนะคะ ตรงนี้ถึงจะส่งผลดีต่อคุณมากกว่านั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ